คลิปนี้นกจะมาแนะนำ 3 เพลี้ยโหดที่เราพบกันได้มากในแคคตัสนะคะ เป็นแมลงศัตรูพืชที่สร้างความกวนใจให้กับแคคตัสของเราเป็นอย่างมาก พร้อมทั้งแนะนำตัวยาที่ใช้ป้องกันและกำจัดตลอดจนวิธีใช้ เพลี้ยแต่ละตัวมีหน้าตาเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ส่วนตัวนกที่พบได้บ่อยก็คือเพลี้ยหอยค่ะ เพลี้ยหอยจะมีลักษณะอย่างที่ทุกคนเห็นเลยค่ะ เพลี้ยหอยเป็นแมลงปากดูดนะคะ จะดูดกัดกินน้ำเลี้ยงที่อยู่ในลำต้นของแคคตัสของเราค่ะ เพลี้ยหอยไม่ได้เกี่ยวกับหอยนะคะ หอยเนี่ยเขาจะกินผักกินพืช ส่วนเพลี้ยหอยจะกินน้ำเลี้ยงที่อยู่ในต้นกระบองเพชรหรือว่าต้นพืชนั่นเอง เป็นเพลี้ยที่มีเปลือกแข็งไม่หลบซ่อนตัวค่ะ พบได้บ่อยในตอสามเหลี่ยมแล้วก็แอสโตนะคะ ยิมโน ต้นนี้คือแอสโตนะคะ บางครั้งถ้าเป็นแอสโตเนี่ยเขาจะกินไปจนถึงด้านบนยอดของลำต้นเลยค่ะ ถ้าเราลองสะกิดออกเขาก็จะหลุดออกมาได้นะคะ แต่การที่เราจะสะกิดออกเนี่ยไม่ได้ทำให้เพลี้ยหายไปทั้งหมดค่ะ บางทีจะมีตัวอ่อนเล็กๆ บางทีจะหลบซ่อนอยู่ในซอกของแคคตัสนะคะ อย่างที่บอกค่ะ เราจะพบบ่อยในแคคตัสสายพันธุ์แอสโตไฟตัม จิมโนนะคะ พวกแคคตัสที่มีผิวเกลี้ยงๆนะคะ เพลี้ยหอยก็จะชอบกินมากๆเลยนะคะ แม้แต่ยิมโนด่างก็เผลอไม่ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราต้องเฝ้าระวังดีๆค่ะ ตอบลูก็เผลอไม่ได้เหมือนกันนะคะ และตอสามเหลี่ยม 2 ตอนี้เพลี้ยหอยจะชอบมากๆค่ะ เพลี้ยโหดตัวต่อมาก็คือเพลี้ยแป้งนะคะ เพลี้ยแป้งตัวนี้จะอยู่ที่รากค่ะ ลักษณะตัวขาวๆนะคะ จะมาพร้อมกับเยื่อสำลีขาวๆ คล้ายๆสำลีนะคะ สีขาวๆ เคลื่อนไหวอย่างช้าๆ แบบที่ทุกคนเห็นเลยนะคะ ที่ก้นกระถางสีขาวๆนั่นแหละค่ะ เพลี้ยแป้งเนี่ยจะเป็นแมลงที่หลบซ่อนตัวนะคะ จะไม่ค่อยเห็นมากินที่ลำต้น จะกินที่รากก่อนค่ะ อาการของแคคตัสที่โดนเพลี้ยแป้งเล่นงานนะคะ ก็จะมีอาการรากกุด รากเปื่อย ไม่เจริญเติบโตนะคะ เมื่อเราสังเกตดูว่าแคคตัสต้นไหน มีอาการผิดปกติโตช้าต้นนิ่มนะคะ ก็ให้เราลองแกะดินดูที่รากดูค่ะ อย่างเช่นต้นนี้มารู้อีกทีคือรากเปื่อยหมดแล้วค่ะ รากกุดนะคะ แล้วก็มีรากใหม่งอกออกมา เพราะว่าเพลี้ยแป้งบางส่วนเนี่ยตายไปแล้วนะคะ อันนี้คือนกลองใส่ยาไว้ก่อนหน้าที่จะ เคาะกระถางเคาะดินดูนะคะ รากแคคตัสต้นปกติจะไม่กุดแบบนี้นะคะ อันนี้คือต้นที่ถูกเพลี้ยกินเข้าไปแล้วนะคะ รากก็จะเปื่อยยุ่ยไปค่ะ วิธีการสังเกตเราอาจจะต้องใช้ กล้องมือถือถ่ายแล้วก็ซูมดูนะคะ บางครั้งจะสังเกตยากมากเพราะว่าเขาตัวเล็กค่ะ บางครั้งถ้าเรารู้ได้เร็วนะคะ ก็จะช่วยชีวิตแคคตัสของเราได้ทัน อย่างเช่นกระบองเพชรกอนี้ค่ะ อันนี้เดี๋ยวนกก็จะตัดเล็มรากส่วนที่เปื่อยออกให้หมดนะคะ ก็จะเหลือไว้เฉพาะรากที่เพิ่งงอกมาใหม่ค่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยลงปลูกนะคะ ส่วนตัวนกคิดว่าเพลี้ยแป้งนะคะ ที่สวนนกเนี่ย มีปัญหาส่วนมากจะเกิดขึ้นกับสายพันธุ์แมมมิลาเรียซะส่วนใหญ่ค่ะ ขนนกขาว แมมขนแกะนะคะ แมมขนแมวนะคะ แมมหุยนี่ก็เจอบ่อยนะคะ แมมแม่เฒ่าก็เจอนะคะ ตัวโหดตัวที่3นะคะ เพลี้ยแป้งญี่ปุ่นค่ะ อันนี้จะขึ้นอยู่บนยอดของลำต้นนะคะ ลักษณะที่เราจะสังเกตได้ง่ายก็คือ เป็นแมลงตัวสีม่วงอมชมพูนะคะไต่อยู่บนยอด ลักษณะการไต่ก็จะไม่เร็วค่ะ เป็นเพลี้ยที่เคลื่อนไหวได้ช้าหลบซ่อนอยู่ตรงส่วนยอดของแคคตัส แม้เราจะรักษาหายนะคะ ก็ยังทิ้งแผลเป็นไว้อยู่บนส่วนยอดนะคะ อยู่บนต้นแคคตัสนะคะ ต้นนี้นะคะจะเห็นได้ว่ารอบๆยอดเนี่ยเป็นรอยไหม้นะคะ นั่นคือร่องรอยการถูกเพลี้ยญี่ปุ่นกัดกินไปค่ะ หลังจากที่เรารักษาหายยอดใหม่เดินขึ้นมานะคะ ยอดที่ถูกกัดกินเนี่ยจะถูกไล่ลงมาเรื่อยๆค่ะ จากนั้นก็ต้องใช้เวลานะคะ เพลี้ยแป้งญี่ปุ่นเราจะเจอได้กับแคคตัสบางสายพันธุ์อย่างเช่น สายพันธุ์ที่มียอดที่สามารถหลบซ่อนได้แบบนี้นะคะ เช่นแอสโตยิมโนนะคะ ก็จะเจอนะคะ แล้วก็เมโลก็มีนะคะ เพลี้ยทั้ง3เราสามารถป้องกันได้นะคะ ถ้าเราหมั่นโรยยานะคะ โรยสตาร์เกิลจีทุกๆ3เดือนครั้งอย่างที่นกแนะนำไปนะคะ วิธีทำก็ ถ้าเป็นรอบที่ไม่ใช่รอบเปลี่ยนดิน เราก็ให้นำหินโรยหน้าออกก่อนนะคะ หรือใครจะโรยข้างบนก็ได้นี้แล้วแต่สะดวก แต่นกคิดว่าโดยส่วนตัวนกถ้าอยู่ภายใต้ชั้นหินเนี่ยเขาจะมีประสิทธิภาพมากกว่านะคะ โรยลงไปแบบนี้ได้เลยค่ะ ยาสตาร์เกิลจีจะมีลักษณะเป็นเกล็ดสีชมพูนะคะ จะค่อยๆออกฤทธิ์เมื่อเจอกับความชื้นค่ะ เมื่อพืชดูดยาตัวนี้ขึ้นไปที่ลำต้น เมื่อแมลงกัดกินพืชนะคะ แมลงก็จะตายไปในที่สุดค่ะ ข้อดีของสตาร์เกิลจีก็คือไม่ฟุ้งนะคะ แล้วก็ไม่เป็นน้ำใช้ง่ายๆนะคะ แค่เพียงเราโรยไว้แค่นั้นเองค่ะ ถ้าจะให้ได้ผลดีก็อย่างที่นกแนะนำนะคะ 3-4 เดือนครั้ง เราก็โรยแบบนี้ได้เลยค่ะ สตาร์เกิลจีก็เป็นยาป้องกันแมลงอีกหนึ่งทางเลือก สำหรับคนที่ไม่ชอบที่จะใช้วิธีการฉีดพ่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยหอย เพลี้ยแป้ง เพลี้ยญี่ปุ่นนะคะ สำหรับยาสตาร์เกิลจีก็สามารถป้องกันได้หมด แต่เราต้องต่อเนื่องนะคะสำหรับแหล่งซื้อนะคะ นกจะแนะนำร้านค้าออนไลน์เป็นลิงก์นะคะ สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อได้นะคะ เพื่อนๆสามารถใส่ปุ๋ยไปพร้อมๆกับสตาร์เกิลจีได้เลยนะคะ เพื่อไม่ให้เสียรอบในการใส่ปุ๋ยด้วยนะคะ ก็คือเราใส่สตาร์เกิลจีทุกๆ 3-4 เดือนครั้ง รอบนั้นเราสามารถใส่ปุ๋ยได้เลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ